เปิดคำตอบทัชใจ พาแอนโทเนียฟาดมง MUT 2023 พาเช็คคำตอบของแอนโทเนียสาวงามผู้คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 รอบ 5 คนสุดท้าย ที่ทำให้เธอชนะใจกรรมการจนคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 มาครองได้สำเร็จ โดยมีคำถามจากกรรมการว่า รากฐานของชีวิตคือการศึกษา จากคำกล่าวนี้ คุณคิดว่านอกจากการศึกษาอะไรคือรากฐานของชีวิตที่สำคัญอีกบ้าง เพราะอะไร ซึ่งแอนโทเนียก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราถือว่าเป็นรากฐานของชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุขและทำในสิ่งที่รักและตอบแทนสังคมทุกเมื่อที่จำเป็น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในบ้านเราชีวิตมุ่งมั่นที่จะบรรลุและเป็นพลังที่ดีให้กับคนรอบข้างและสร้างผลเกรดใบณเชิงบวก